สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนครับ เราก็มาถึงนี่แล้วนะครับ เสาดินวนอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับเพื่อน นี่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมด้านในกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เสาดินเป็นอย่างไร นี่ครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะเพื่อนๆนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ในส่วนที่เป็น หินนี่ก็คงจะเป็นลักษณะที่ยื่นขึ้นไปนี่ก็คงจะเป็น หินแข็งๆนะครับ ที่ไม่ ผุพังไปตามกาลเวลานะเพื่อนๆเนาะนะครับ นี่ เสาประตูเมืองสู่เมืองลับแล เอาละครับ เราจะเข้าไปชมเมืองลับแลกัน นู่นครับ เข้าไปลึกๆนู่นเลยก็จะเป็นบริเวณ เสาดินทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นชื่อว่าเสาดินก็คงไม่ใช่หินเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ ก็แปลกครับทำไมเขาถึงได้ คงสภาพได้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ธรรมชาติก็ได้ บรรจง สร้างสรรค์มาให้พวกเราได้มาเดิน ชมกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับโอ้โห ก็ เป็นวนอยู่ในวนอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็เป็น จุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ในเมื่อใครที่มาเที่ยวดอยเสมอดาวแล้วนะครับ ขาลงมาก็ สามารถแวะเที่ยวชมเสาหินธรรมชาติแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปดอยเสมอดาว แล้วกลับมาก็อย่าลืมมาแวะนะครับเพื่อนครับนะครับ มาแวะเที่ยวชมเดินเล่นนะครับ ก็เดินได้สะดวกเลยครับเพื่อนครับไม่ได้ ไม่คือไม่รกนะครับเพื่อน นะครับ ไม่รกไม่รก เดินได้สะดวกเลย
Nice picture. Thank you very much.
เนี่ยครับเพื่อน ก็เป็นดินจริงๆนะครับ แต่ทำไมถึงได้อยู่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหมือนเสาหินเลยเพื่อนครับ บนยอดนู่นมีต้นตะบองเพชรอยู่ด้วยเห็นไหมครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ บรรยากาศมาช่วงอย่างนี้ก็ เขาเรียกว่าช่วงหน้าหนาวนะครับอุณหภูมิไม่สูง แดดก็จ้าแดดจ้าแต่ว่าไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆก็ยังพอได้เดินเที่ยวอยู่นะครับ ไม่มีเหงื่อนะครับ นี่ครับบรรยากาศโล่งโปร่งใส นะครับ โอ้โห เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่บริเวณประมาณ70ไร่เลยนะครับเพื่อน นะครับบริเวณตรงนี้นะที่เป็น เสาหินเสาดินอย่างนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ข้างในนู่นก็ยังสามารถเดินเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ <laughs> เขาให้ฉายาว่าเรามาเข้ามาอยู่เที่ยวท่องเที่ยวอยู่ใน ดินแดนแห่งเมืองลับแลแล้วนะครับเพื่อน ในข้างในนี้ก็สามารถ เดินเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆครับ สามารถเดินเข้าไปเที่ยวได้นะครับ70ไร่บริเวณ ของเขาเนี่ยสามารถเดินเข้าไปเที่ยวได้อีกนะครับ เข้ามาในดินแดนป่าลึกๆเลยเดี๋ยว พาเพื่อนๆแอบไปดูย่องไปดูนิดนึงนะครับว่า ข้างในก็จะเป็นประการใดบ้างนะครับ เดินเฉียดเฉียดแล้วก็ อดเอามือไปเท้าไม่ได้ก็ลืมไปนะครับเพื่อน นะครับปกติก็เราก็ไม่น่า เอามือไปเท้าเนาะเพราะ อาจจะทำให้ดินพังทลายลงมาได้นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ ซึ่ง ธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะครับเราก็ควรจะ หลีกเลี่ยงนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆครับ หลักๆก็คือการ ดินถล่มนะครับเพื่อนแต่ทำไมถึง เป็นส่วนแบบนี้ที่แข็งเหมือนหินได้นะครับ มองสภาพเราก็มองด้วยตาเปล่าก็คือ หินนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่า เขาเรียกเสาดินนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่หินจริงๆอะไรเพื่อนๆครับ ดูแล้วอะ พิจารณาแล้วก็ไม่ใช่หินครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นถ้ำเล็กๆอยู่นะครับ เป็นถ้ำเลยนะครับ ข้างหน้านี้นะฮะ เนี่ยครับเพื่อน ออกลักษณะแพะเมืองผีของจังหวัด แพร่แหละครับเพื่อนๆครับ อันนี้ แต่อันนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับ อยู่ในวนอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับเพื่อนๆครับ เป็นส่วนหนึ่งของวนอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ เพื่อนๆขึ้นไปเที่ยว ขึ้นไปนอนพัก ดูดาวที่ ดอยเสมอดาวแล้ว ขาลงมาก็ มีสถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อนให้เราสามารถ มาเยี่ยมชมบรรยากาศเดินเที่ยวได้ ในบริเวณอาณาประมาณ 70 ไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับ ที่เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์แบบนี้นะ ครับ
มันเป็นวิดีโอ มันสำหรับการสั่นสะเทือน
เนี่ยครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ให้พวกเราได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆที่เป็น บรรยากาศที่ แปลกใหม่สำหรับ
ไหว้เลย
นะครับ เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งมาได้มา ประสบ พบเจอ ในแหล่งท่องเที่ยว แห่งนี้นะครับเพื่อนนี่ นี่ครับ เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติได้อีกแหล่งหนึ่งครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ มาศึกษาธรรมชาติกัน นี่ครับ มาดูความสวยงาม ของสถานที่นะครับเพื่อนฟาร์ม มหัศจรรย์ของสถานที่เนาะธรรมชาติเขาช่าง สร้างสรรค์ไว้ให้พวกเราได้ดูได้ชมนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับนี่ อยู่ได้อย่างไรเนาะ ไม่พังคืนถล่มลงมานะครับ เขาอยู่ได้อย่างไร ค่าเข้าสถานที่ไม่แพงนะครับ เรามากัน4คนรถอีก1คัน ก็ จ่าย ค่าเข้าสถานที่นะครับ90 บาทนะครับ
กล้องต้องแพนไหม เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดู
เมื่อวานนี้พี่ไม่ได้ใช้ตรงนี้อ่ะ เมื่อวานพี่ไม่ใช้นี่มันไม่นิ่งใช่ไหม
จับหน้าจอตอนกระโดดสูงสุดมันก็จะสวยไงไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยเดี๋ยวกระโดดแล้วถ่ายไม่ทัน แล้วกระโดดพร้อมกันหน่อยถ่ายธรรมดา
นี่ครับเพื่อนๆภาพรวมของ เสาหินนะเสาดินนะครับ นี่ครับ
มาฉัน slow motion มา นี่มีนางงาม